โอเคครับ ต่อไปเรามาดูเฉลยหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราวางวัตถุที่ระยะ infinity นะครับ ภาพที่เกิดขึ้นจะเป็นภาพจริง ระยะก็คือระยะวัตถุจะอยู่ที่ตำแหน่ง F พอดีนะ แล้วก็ลักษณะของภาพจะเป็นจุด แต่ถ้าเราวางวัตถุอยู่ระหว่างก็คือเลยจุด C ขึ้นไปก็คือเลย R แต่น้อยกว่า infinity นะครับ ภาพที่ได้จะเป็นภาพจริงหัวกลับ ระยะของภาพจะมากกว่า F แต่น้อยกว่า R แล้วก็ลักษณะก็คือเล็กกว่าวัตถุ เป็นภาพจริงหัวกลับครับ ถ้าวาง U ที่ตำแหน่งของ R หรือว่าที่จุด C พอดี เราจะได้ภาพจริงหัวกลับ V อยู่ที่ตำแหน่งของ R พอดี นี่คือระยะภาพ โดยขนาดของภาพก็คือเท่ากับขนาดของวัตถุ ต่อไปถ้าเราวางวัตถุที่ระยะมากกว่า F แต่น้อยกว่า R ตำแหน่งนี้นะครับ ภาพที่เกิดขึ้นก็จะเป็นภาพจริงหัวกลับ ระยะของภาพก็คืออยู่เลยจุด C ไปอีกก็คือมากกว่า R แล้วก็ขนาดของภาพก็คือโตกว่าวัตถุ ถ้าเราวางวัตถุที่ตำแหน่ง F พอดีนะครับ ตำแหน่ง F พอดีนะ อาจจะเกิดภาพจริงหรือภาพเสมือนก็ได้นะระยะของภาพก็คือระยะอนันต์ก็คือ infinity ระยะที่อยู่ไกลมากๆนะครับ แล้วก็ขนาดของภาพก็คือโตกว่าวัตถุ ต่อไปถ้า U น้อยกว่าระยะ F F เล็กนะครับนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเกิดภาพเสมือนหัวตั้งนะจะอยู่หน้าเลนส์หรือด้านเดียวกับวัตถุนะขนาดก็คือโตกว่าวัตถุนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของเลนส์เว้าบ้างนะครับ เลนส์เว้า เมื่อกี้เลนส์นูนเนาะ ถ้าเราวาง U อยู่ที่ระยะอนันต์นะภาพที่เราจะได้ก็คือเป็นภาพเสมือน อยู่ที่จุดโฟกัสนะก็เป็นจุดเหมือนกัน แต่เป็นจุดแบบเสมือนนะครับ ถ้า U มากกว่า R แต่น้อยกว่า infinity นะมากกว่า R ก็คือเลยเลย C ไปนะครับ ได้ภาพเสมือนหัวตั้ง V จะน้อยกว่า F เล็กกว่าวัตถุ แต่ถ้า U อยู่ที่ตำแหน่งเดียวกับ R นะจะได้ภาพเสมือนแบบหัวตั้ง V น้อยกว่า F แล้วก็เล็กกว่าวัตถุ ถ้า U มากกว่า F แต่น้อยกว่า R นะครับ ก็จะได้ภาพเสมือนหัวตั้ง V จะน้อยกว่า F เล็กกว่าวัตถุ เป็นภาพเสมือนนะ ถ้า U เท่ากับ F พอดี U เท่ากับ F พอดีนะ ก็จะได้ภาพเสมือนหัวตั้ง V น้อยกว่า F เล็กกว่าวัตถุ แล้วสุดท้ายก็คือ V น้อยกว่า F ก็ได้ภาพเสมือนหัวตั้ง V น้อยกว่า F เล็กกว่าวัตถุ เพราะฉะนั้นสังเกตว่าภาพที่ได้จากเลนส์เว้ามีลักษณะเดียวกันหมดเลยก็คือเล็กกว่าวัตถุ เป็นภาพเสมือนหัวตั้งและระยะน้อยกว่า F หมดเลยนะครับ